ธรรมะเนี่ยมันอยู่ในจิตในใจเราเนี่ย กิเลสก็ในใจเนี่ย ที่ไหนมีกิเลสที่นั่นก็ยังมีธรรมะ เรามากำจัดกิเลสนะ เมื่อวานนี้ก็มีบอกว่า หลวงตาต้องสอนอานาปานสติอย่างเดียวนี่ถูกต้องแล้ว อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เลย มันเกี่ยวอะไร กูจะพูดเรื่องอะไรกูฮะ มึงก็ไปสอนอานาปานสติอย่างเดียวสิ มายุ่งอะไรกับกู ปากก็ปากกู <laughs> จริงไหมล่ะ ดูมันมาแนะนำกู <laughs> เป็นอาจารย์กูไงวะ เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า <laughs> อย่ามาแนะนำกูเลย อย่ามาเมตตากูนัก กูว่าเงี้ย โอ้ย กูไม่ใช่คน อาจารย์มีทิฏฐิมานะไม่ยอมฟังเลย มึงนั่นนะจะมาสอนกู <laughs> แหม นอนอยู่กับลูกกับเมียอยู่ <laughs> ไอ้บ้า <laughs> โอ้ย ไม่เจียมบอดี้อะไรกู <laughs> ดีนะมันอยู่ในโซเชียล <laughs> คอมเมนต์ ถ้ามาอยู่ต่อหน้ามันก็จะ <laughs> ไม่ใช่หรอก กูจะไม่พูดกับมึงเลย <laughs> สำรวมหน่อยนะ มันว่า เรื่องของกู กูว่าเงี้ย มึงอะสำรวมไปเถอะ ต่อไปจะไม่มีคนศรัทธาเลย ถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้ มันว่ากูนะ กูว่าอย่ามาศรัทธากูเลย กูขี้เกียจทำกุฏิ กูว่าอย่างเงี้ย ตอนนี้กูก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว พระวัดนี้กูไม่เห็นลดลงเลย มีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเต็มอยู่เนี่ย ล้นแล้วเนี่ย อังเอวอันนี้อักเลยพวกนี้ โอ้ย คนอะไรก็ไม่รู้ มาจับผิดครูบาอาจารย์แล้วนะ บอกว่าเนี่ย สมัยพุทธกาลเนี่ย พระอรหันต์เนี่ย ท่านเหาะไปทั้งกายเลยนะ ว่างั้น เห็นไหม ท่านไปโปรดพระมารดาอยู่ดาวดึงส์ ว่างั้น พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาตั้ง 3 เดือน เพราะไปโปรดพระมารดา อันนั้นในตำรา ใครเขียนก็ไม่รู้ ดาวดึงส์อะนะ วันเดียวเขาเนี่ย 100 ปีมนุษย์ พระพุทธเจ้าไปจำพรรษา 3 เดือน ป่านนี้ยังไม่ลงมา เพิ่ง 2,000 กว่าปีเองนะเนี่ย <laughs> กูว่ามัน 30,000 กว่าปีอะนะ จะพูดถึงคนเขียนก็ไม่คิดว่ามันห่างกันนะ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างนะ ไหนบอกว่าเทวดามาบีบคอว่าไง เทวดามันลงมาได้ แต่มนุษย์นี่ขึ้นไปไม่ได้หรอก มันหนัก กายหยาบเนี่ย มึงก็ลองเอาปีกมาใส่ดูสิ <laughs> มึงจะขึ้นไปได้จริงไหม โอ้ย เมื่อก่อนก็เข้าฌานเหาะไป ดูสิ มันคิดไปเอง กว่าจะขึ้นไปดวงจันทร์ได้ มึงคิดดูสิ อพอลโล 11 ใช้เวลากี่ปี <laughs> มันไม่มีหรอก อันนั้นมันเป็น ทุกอย่างใช้ท่านก็ใช้ฌานใช้สมาธินี่แหละไปไม่ใช่เอากายหยาบไปหรอก ไปอยู่ตั้ง3 เดือนมึงจะไปขี้ที่ไหนวะไม่มีส้วมนะ <laughs> กายหยาบเนี่ยนะจริงไหมเหมือนหลวงปู่มั่นเคยพูดว่ามึงจะเอาจูงควายเข้ารูปูได้ สิ่งพวกนั้นมันเข้าไปด้วยกายไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องของจิตเรื่องของอารมณ์นะมันละเอียดละออขนาดนั้นนะ งั้นจะเรียกว่าทิพย์เหรอนะไม่ใช่บวชมาเพื่อจะมาห่อนะถ้าพระห่อได้มึงคิดดูสิกูว่าคงวุ่นกันนะดูเลยนะ <laughs> จริงไหมชนกันตายอยู่ข้างบนนะ <laughs> ยิ่งมาห่อได้มาดำดินได้เนี่ยกูว่ายิ่งยุ่งไปใหญ่เลยพระเนี่ย มันคิดอะไรของมัน <laughs> เฮ้ยกูพูดมา36 นาทีแล้วนะกี่คนวะ
472ค่ะอาจารย์
โอ้เกือบ500แล้วนะเนี่ยพรุ่งนี้มันจะ500ไหมเนี่ย <laughs> ต้องดูเรตติ้งมา <laughs>